สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาที่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่เดินทางมาจากไสคะ
ค่ะ
เดินทางมาจากกรุงเทพบ่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มาถวายพระ
ค่ะ
มาถวายพระเหรอคะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
นั่นพระองค์ขาวนะคะ
พระนั้นส่งมาก่อนเนาะ
พระองค์ขาว
ส่งมาก่อน
องค์ขาว
องค์ขาว
แล้ววันนี้เขาจะถวายอะไรกันไม่รู้
เนี่ย นี่ไง องค์ขาว
ถวายพระนี่แหละ
ถวายพระนี่แหละ ยายได้88ปี
88
โอ้ยังเดินได้แข็งแรง
ยังไม่แก่เลย ยังไม่แก่เหมือนยายเลย
พ่อกับ ยายเนาะ
แข็งแรงยังไม่แก่
เจ้าอายุจักปี
73
73นี่88
เลื่อนเป็น
เนาะ
เออ
แต่สะออน
สวัสดีจ้าแม่
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ย เสียแล้ว
ครับผม
ไปเฮ็ดอันนั้นน้ำคุณเด้อสิบอก
เฮ็ดหยัง
ไปจังก็เฮ็ดจังก็เฮ็ดไปจังก็คุยกัน
ครับผม
ไป
ปู
หนองบัวลำพู มาทอดกฐินแล้วก็มาค้างที่ต้นปาล์มรีสอร์ทเนี่ยค่ะ
ยังสิมีมาอีก
มีอีก2 คันค่ะรถตู้มาทอดของเพื่อนพี่สาวเขามาจากอเมริกาค่ะมาทอดกฐินที่วัดพรหมวิหารค่ะ
อ๋อ พรหมวิหาร
กฐินได้เกือบ2 ล้านเนี่ย
โอ้ โมทนาสาธุด้วยค่ะ
แล้วติ๋มก็โมทนาด้วย
ค่ะปีสาม
ค่ะ อยู่ประเทศใดคะ
บอก
โมทนาสาธุด้วยกันนะ
ค่ะ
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 อยู่ประเทศไหนคะอยู่
อเมริกาค่ะ อยู่อเมริกาเจ๊แดงก็ถามเจ๊อยู่ที่ไหนบอกอยู่อเมริกา
อเมริกา อ๋อ กลับอันนั้นได้ปะ
เออ
กลับกล้อง
วันที่แรกว่าจะไปไงมันเป็นโค
อ๋อไม่
กลับกล้อง
วิดติด เยอะแยะเลยไม่อยากไป
อ๋อให้มันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ไม่เออได้แล้วได้แล้วจะเห็นเราไง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> สวัสดีค่ะเจ๊แดง
เจ๊แดงค่ะ
เจ๊แดงค่ะ
เขาเป็น อยู่คนในหมู่บ้านเนี้ย
คนในหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้านนี้เป็นกรรมการอยู่ที่นี่ด้วยดูแลช่วยดูแลวัดด้วย
โอ้ดีละดีละโมทนาสาธุด้วย
ฝากดูช่องเจ๊แดงคนเดิมค่ะทาง YouTube นะคะ
ทอดขนม
เป็นเจ้าภาพนี่ใช่ไหมเป็นเจ้าภาพถวายพระใช่ไหม
ขายฝรั่ง ใช่
อ๋อโมทนาสาธุด้วยค่ะโอกาสหน้าเชิญมาบ่อยๆก็ดีค่ะ
เพราะติดโควิดตอนนี้เข้ามาไม่ได้แต่เพื่อนเข้ามา
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เขาขายอาหารไทยอยู่ที่นู่น
นะคะ
ร้านอาหารไทยใหญ่อะไรนะ
อ๋อ
ฮะ
ถามเนี่ย <laughs> FC เจแดงคือได้มาถวายพระวัดนี้ มาจากไสค่ะ
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพบ่ดังๆแน่ให้เพิ่นได้ยินนำแน่
มาจากกรุงเทพจ้า
ว่า มานำกันจักคน
7 8 คน
8คนยังสิมีมาอีกอยู่แม่นบ่
8 คน9สิมาอีก
เที่ยวก่อนนี่
ยังมาบ่ฮอด
มาครั้งหนึ่งแล้วแม่นบ่
มาครั้งหนึ่งแล้ว
มาครั้งหนึ่งแล้วนำพระมาเนาะชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครผู้หนึ่งเมื่อกี้ก็อยู่อเมริกาเนาะเพิ่นมาบ่ได้ติดโควิด ค่ะ ต่อไปก็จะได้ฟังธรรมะจากปู่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่านจะได้ความรู้แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็จะได้บุญกุศลหลาย แล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภฟังดีๆเด้อค่ะเด้อ อาจจะมีตัวเลขหลุดออกมาจากปากเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเด้อค่ะเด้อเฮาแปลเอา
วล ห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงทรัพย์สินเงินทอง มาสะสมมาวิตกกังวลตาย ไปทุกขติ ห่วงมากๆแล้วมันเป็นเปรตเฝ้าเป็นผู้สงฆ์เฝ้าทรัพย์ไป ก็อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นมาทำบุญแล้วมันได้บุญได้ฟัง เทศน์ฟังธรรมได้ฟังธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆที่ เราก็ต้องเอาไปคิดพิจารณาด้วย ไม่ใช่ว่า หลงเพลินเพลิดเพลินการทำมาหากินบางคนก็ ทุกข์ ดิ้นรนขวนขวายหาเงินหาทอง โอกาสที่จะมาพักผ่อนจิตแต่งจิตให้มันมีความสุข ให้มันเบาไม่มีหนัก ต้องฉลาดเราเป็นชาวพุทธก็ต้องเอาประโยชน์ในพุทธศาสนา ให้มันได้เยอะที่สุด อย่างน้อยภพนี้ก็ ให้มันได้กำไรที่เกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ อย่างน้อยก็ให้มีศีลมีทาน สำคัญภาวนาก่อนตายนี่สำคัญมาก พยายาม ทำสมาธิหน่อยนอนทำก็ได้ นอนดูให้ลมหายใจเข้าถ้านั่งไม่ได้ คนแก่อายุมากแล้วก็ จะไปนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนหนุ่มๆก็ไม่ได้ นอนดูลมเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธเบาๆสบายๆมันหลับ พุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ หรือมันหลับ กับพุทโธก็ได้ถ้าดูลมไม่เห็นก็นับพุทโธในใจก็ได้ พุทโธ1พุทโธ2พุทโธ3พุทโธ4สบายสบายนับช้าๆไป ให้มันหลับคาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับพระรัตนตรัย ถ้าเกิดตายช่วงนั้นหลับตายไปก็จิตมันดีอยู่แล้วมันก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีที่งามมีความสุข เกิดมาภพภูมิต่อไปก็ไม่ลำบากมีแต่ความสุข จิตใจก็ จะเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดมาก็ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์อย่างต่ำถ้าสูงกว่านั้นบุญบารมีรักษาศีลภาวนา อาจจะได้ไปเป็นเทพเทวดาภพภูมิที่สูงขึ้นไป เทวดา6ชั้นพรหม10กว่าชั้น20ชั้น รูปพรหมอรูปพรหม แต่ต้องเวียนว่ายตายเกิดจากพรหมก็ต้องตกมา เทวดามามนุษย์ หมดมนุษย์มีกรรมบาปหนักก็ไปตกนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เราแต่ละคนเกิดมานี่หาต้น ไม่ถูกไม่นั้นนับต้นไม่ได้ ดวงจิตมันเกิดมาตอนไหนก็ไม่รู้ เกิดเสร็จก็ จากภพนั้นไปสู่ภพนั้น จากโลกลูกนี้ก็หมดโลกลูกนี้ก็ไปโลกลูกใหม่ เกิดโลกใหม่ขึ้นมาก็ไปเกิดใหม่ เวียนว่ายตายเกิดแล้วแล้วเล่าเล่าเป็นล้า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 นชาติ เป็นอสงไขย นานหรือไม่นานพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็จะบรรลุธรรมบำเพ็ญบารมีเท่าไหร่ 20 อสงไขย ออก คิดในใจ 9 ออกปากออกวาจา 7 แล้วลงมือกระทำ ปรมัตถบารมีอีก 4 อสงไขยกับแสนมหากัป ก็ได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน นานมาก อสงไขยไปว่านับไม่ได้ เอา 1 ตั้ง ยกกำลังด้วยเท่าไหร่ เอา 0 เติมไป 170 180 ตัว เลขหลังเลข 1 นั่นอสงไขยหนึ่งนาน มันนับไม่ได้ ล้าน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 ไป 180 ครั้ง นานมาก หากำหนดไม่ได้ บำเพ็ญบารมี เราเกิดเหมือนกัน เราเกิดดวงจิตอาจจะเกิดก่อนนั้นอีก <coughs> ตายจากโลกนี้ก็ไปภพหนึ่ง เวียนว่ายตายเกิดจิตมันไม่ตายนะ กายมันตาย กายมันประกอบด้วยธาตุ ธาตุสี่ มีดิน มีน้ำ มีไฟ มีลม ประชุมกันเสร็จก็ มีกรรมเป็นตัวกำหนดตัวแต่ง <coughs> กรรมดีกรรมชั่วเป็นตัวแต่ง แต่งจิต จิตก็ไปแต่ง ร่างกายอีกทีหนึ่ง ให้เป็นคน ร่างกายแข็งแรง สวยงาม อาการครบ 32 พิกลพิการ กรรมก็คือนั่นแหละ เราทำบาปทำบุญมา เพราะนั้นสิ่งสำคัญคือแต่งจิตได้ก็นี่แหละ นั่งดูลมเข้าลมออกทำจิตให้มันสบาย มันมีแต่สิ่งดีๆ คิดเห็นแต่สิ่งดีๆ มีเมตตาไป คิดเห็นบุญกุศลคุณงามความดี อย่างน้อยมันทำทุกวัน วันละเล็กละน้อยไม่มาก ไม่มีก็ก่อนนอนก็ไหว้พระสักหน่อย อรหังสัมมา สวากขาโต สุปฏิปันโน นะโมสามจบก็ จากนั้นก็ ทำไม่ทำวัดต่อ สวดมนต์พิสดารก็ เราก็นั่งสมาธิ พับเพียบก็ได้ ไม่ไหวก็กราบพระสำหรับผู้ที่อายุมากนั่งไม่ได้ก็ กราบพระมีเก้าอี้ก็ได้ก็นั่งได้ นั่งดูลมเข้ามือขวาทับมือซ้ายวาง บ่ให้มือชนกันเบาๆนั่งเก้าอี้ห้อยขาลงมา ลมเข้าพุทลมออกโทสบายสบาย ทำใจให้มันเอิบอิ่มเบิกบานแจ่มใส ให้มันอยู่สติอยู่กับลมเข้าลมออกสติอยู่กับพุทธ สติอยู่กับโทไป จะพัก5 นาทีวันละ5 นาที10 นาทีใครบุญบารมีเยอะ อยากจะเอาชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ทำทุกวันทุกวันจะพบความสุข จิตใจก็จะสงบเย็นสะอาดสว่างขึ้น จะเห็นช่องทางในการเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ มีค่า ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมวุ่นวายในจิตมันก็น้อยลง ครอบครัวก็จะมีความสุข ทำมาค้าขายดีหมด อธิษฐานเอาด้วย ออกจากสมาธิเสร็จก็ถ้าไหว้พระเสร็จก็แผ่เมตตาให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย300,000โลกธาตุ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแผ่ไป เดือดร้อนมีทุกข์ใจก็อธิษฐานสาธุข้าพระพุทธเจ้าสร้างคุณงามความดีมา มีแต่ปัญหา ในครอบครัวค้าขายก็ติดขัด หาเงินทองก็ ไม่พอใช้ ครอบครัวก็ทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกัน ข้าพเจ้าบำเพ็ญคุณงามความดีนี้บุญบารมีมีพอ ขอให้ปัญหาต่างๆลุล่วงไปด้วยดี ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตให้มีความสุข ถ้าจิตสงบมันมีเอง มันไม่จำเป็นต้องนั่นหรอก มันมาเอง ของไม่มีก็มี เทวดาเขาก็สงสารเราบางที แผ่เมตตา แผ่ส่วนบุญให้เทพเทวดาปู่ย่าตายายพ่อแม่ ที่ท่านแตกกายทำลายขันธ์ไป ท่านก็คิดถึงบางทีก็อาจจะเกิดเป็นเทพเป็นพรหม เป็นเทวดาภพภูมิอื่น ท่านก็อาจจะ มาให้พร มาส่งผลดลบันดาลให้ ครอบครัวเรามีความสุขค้าขาย ไม่พอได้ก็ได้ ไม่พอมีก็มี เพราะบุญเรามี คนบุญมีไปตรงไหนก็ไม่อดไม่อยากนะ ความสำคัญก็คือการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา ทำอย่าให้มันขาด ทำทุกวัน อย่างน้อยก็ถ้าให้ทานไม่ได้ก็ ให้รักษาศีลเอา ศีลอยู่ในกรุงเทพ ก็ไม่ค่อยจะไปฆ่าสัตว์เท่าไหร่ มีมดแมงก็ระวังเอา วันพระ งดเว้นเอา วันธรรมดาเราอาจจะขาด มีกินเหล้า มีอะไรมั่งสังสรรค์ เบียร์เบอร์ วันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำก็ให้งด เลยงดเลยศีลห้าก็รักษาให้มันได้ให้มันครบ ก็จะมีบุญมีกุศลคุณงามความดีจิตใจก็จะสงบ มีความสุขขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองป้องกัน ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองเกิดบุญบารมีเก่ามี ก็อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆก็อาจจะเป็นได้สำหรับบางคนชอบเล่นนะ แต่คนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็เอาความสุขความสงบความปิติ อยู่ในจิตใจสั่งสมไปวันละเล็กวันละน้อยไปวันนี้ก็ไม่มีอะไรพูด ให้กำลังใจให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะ เอาต่อไปรับพร ตาวะริวหะปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปติ อิชิตังมติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุ อาเตภวันวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสเนจังวุตาปจายโน กาตารโรธัมมวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังยุโตภะละโตติโร วันโตปฏิภาณโต สุขาสตาตาเมตาวีสุขังโสอธิกาจติ อายุงตาตวาบาลังวันนังสุขังจาปฏิภาณโต ทีกายุยาสวะโหติ ยาตายาทุปปาจติทิภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพตังสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะส ทาโสติ ภวันตุเต
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อัญชลีวันทา อภิวาท
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทา อภิวาท
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทา อภิวาท
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อัญชลีวันทาสาธุ
กินข้าว ข้าวเสร็จ กลับถวายอะไรจะถวายอะไรก็ค่อยมาถวายเรามีของชำร่วย ตัวเลข